เพื่อนร่วมห้องแบบไหนใครๆก็อยากอยู่ด้วย มีเคล็ดลับนะคะสำหรับคนที่จะต้องไปพักกับเพื่อนนะคะ เวลาเราไปต่างจังหวัดต่างประเทศ เราก็อาจจะจำเป็นจะต้องนอนคู่นะคะ พักโรงแรมคู่กับเพื่อน เราจะเลือก นอนกับเพื่อนแบบไหน ถ้าเราไม่อยากถูกรังเกียจต้องมีสามนิสัยนี้นะคะ ต้องมีสามเคล็ดลับนี้ เคล็ดลับแรกก็คือว่าเราต้องเป็นคนมีน้ำใจค่ะ เรื่องมีน้ำใจนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับการที่เราจะอยู่ร่วมกับเพื่อนได้อย่างมีความสุข เพื่อนไม่รังเกียจ เพื่อนไม่เลี่ยงเรานะคะ การมีน้ำใจนั้นนะคะ เช่นเมื่อเวลาที่ต้องขนของนะคะ เช่น หิ้วกระเป๋าขึ้นไปบนห้องพักนะคะ ถ้าเรา เป็นผู้ที่แข็งแรงกว่า พอจะช่วยเหลือผู้ที่อาวุโสกว่าได้นะคะ ช่วยนะคะ ช่วยหิ้ว หิ้วของขึ้นไป ผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีอายุมากกว่าจะประทับใจมากมาย มีครั้งหนึ่งพี่ไปพักโรงแรมกับกับน้องนะคะ น้องก็ช่วยหิ้วนะคะ หิ้วขึ้นหิ้วลงให้ ซึ่งซึ่งอันนี้ทำให้เราประทับใจ แต่สำหรับบางคนแล้งน้ำใจค่ะ คือไม่ไม่ช่วยอะไรนะคะ ก็ถือว่า ต่างคนต่างมีสิ่งของเธอหิ้วก็หิ้วไปแบบนี้เพื่อนที่ร่วมห้องก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยมีน้ำใจนะคะ อันนี้เราเป็นสิ่งที่เราแสดงได้ ถ้าทำได้ทำเลยนะคะ อะไรช่วยหิ้วได้ช่วยนะคะ แล้วก็ ต้องมีลักษณะของการแบ่งปันนะคะ การแบ่งปัน มีอะไรก็แบ่งปันนะคะ มีขนม มีน้ำ มีอะไรนะคะ แบ่งปันกัน จะทำให้เพื่อนร่วมห้องหรือคนที่เดินทางไปด้วยนั้นรู้สึก น้องคนนี้มีน้ำใจนะคะ เมื่อเข้าไปในห้องแล้วนะคะ ก็ถามค่ะนะคะ พี่นะคะ หรือเธอนะคะ เลือกก่อนก็ได้นะ จะนอนเตียงไหนเป็นต้นนะคะ คือการแสดงน้ำใจนี่มีความสำคัญ เพราะว่าบางคนนั้น อย่างอย่างตัวพี่เองนะคะ ก็จะเป็นคนขี้หนาวนะคะ เป็นคนขี้หนาว ไม่เลี่ยง พยายามเลี่ยง เตียงที่แอร์มันมาลงโดนตัว เพราะฉะนั้นถ้าให้พี่เลือกก่อนนะคะ หรือถามพี่ พี่ก็จะบอกว่าพี่ขอเลือกเตียงที่แอร์ไม่ลงโดนตัวนะคะ เพราะว่าขี้หนาวอย่างนี้เป็นต้น ถ้าน้องที่มีน้ำใจนะคะ หรือว่า มีมี มี มารยาทนะคะ อาจจะถามก่อนนะคะ อ่ะพี่เลือกเลยค่ะ จะนอนเตียงไหนอ่ะหนูนอนเตียงไหนก็ได้ แบบนี้นะคะ โอ้ย คนร่วมห้องก็จะรู้สึกแฮปปี้นะคะ ว่ามีน้ำใจนะคะ ให้เขาเลือกก่อนนะคะ หรือว่า อาจจะถามนะคะว่าปกติชอบร้อน ชอบอุ่น หรือว่าชอบหนาว แอร์สักกี่องศาดีนะคะ ถามกันค่ะ เพราะอยู่ร่วมกัน ไม่ใช่ว่าอยากจะเปิดแรงก็แรงไปเลย เธอจะหนาวก็เรื่องของเธอ แบบนี้ก็ถือว่าไม่มีน้ำใจไม่ใส่ใจคนรอบข้างนะคะ ถามกันค่ะ เวลาเราไปนอนพักโรงแรมก็ก็ไม่ได้นอนพักกันนานนะคะ หนึ่งคืนสามคืน อะไรเงี้ยนะคะก็ถามกันเราก็จะได้อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะคะหรือเวลาจะเข้าห้องน้ำก็ถามก่อนเลยค่ะว่าเอ๊ะพี่จะเข้าห้องน้ำก่อนไหมพี่จะอาบน้ำก่อนไหมนะคะหรือใครจะอาบน้ำก่อนดีอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะก็แสดงความมีน้ำใจ ใส่ใจเพื่อนร่วมห้องก็รู้สึกอืม โอเคนะคะและอีกอย่างหนึ่งเราต้องช่างสังเกตค่ะนะช่างสังเกตดูว่าเอ่อเขากำลังทำอะไรอยู่ไม่ใช่ว่าไม่สนใจเลยนะเพื่อนร่วมห้องจะทำอะไรก็ทำ สังเกตดูเช่นเขากำลังมองหาอะไรอ้าวพี่กำลังมองหา ปลั๊กเสียบชาร์จแบตใช่ไหมเอาเอาเอาตรงนี้ก็ได้หนูชาร์จน่าจะเต็มแล้วนะคะ สังเกตหน่อยแล้วก็แสดงความความมีน้ำใจไม่ใช่ว่าอ้าวก็หามองหาอะไรก็หาไปนะคะไม่สนใจเห็นแหละแต่ไม่ถามไม่สนใจแบบนี้ก็ไม่น่ารักนะคะ หรือกรณีที่เราอาจจะต้องขออะไรเพิ่มจากโรงแรมนะคะก็ถามเพื่อนค่ะว่าต้องการด้วยไหมเพราะบางครั้งนะคะเราคิดว่าเราต้องการคนเดียว แต่จริงๆแล้วเพื่อนร่วมห้องก็อาจจะต้องการด้วยนะคะยกตัวอย่างเช่นขอน้ำดื่มเพิ่มนะคะบางโรงแรมเขาก็จะมีเขาเรียกว่า พินันทนาการนะคะบางทีเราขอน้ำเพิ่มเขาก็จะให้นะคะเราก็ถามเพื่อนร่วมห้องเลยค่ะว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะขอน้ำเพิ่มอีกสักขวดหนึ่ง เพื่อนร่วมห้องจะจะรับไหมนะคะถ้าเขาบอกอืมขอขวดหนึ่งด้วยเราก็จะได้ขอไปเลยทีเดียวสองขวด นึกออกไหมคะแต่ถ้าเราไม่ถามนะคะก็โทรไปอขอน้ำขวดหนึ่งเพื่อนร่วมห้องก็อาจจะรู้สึกว่าโอ้โหไม่ไม่ถามฉันเลยนะไม่มีน้ำใจเลยนะคะ มี ครั้งหนึ่งพี่ก็ขอหมอนนะคะขอหมอนหมอนข้างเพิ่มเพราะว่าคือคือพี่เป็นคนติดหมอนข้างหมอนข้างทีนี้ก็ให้มาใบเดียวนะคะให้หมอนมาใบเดียวก็เลยขอหมอนเพิ่มอีกหนึ่งใบ โดยที่ก็ลืมนะคะลืมถามเพื่อนร่วมห้องไปว่า เอ่ออยากได้หมอนเพิ่มไหมนะคะลืมถามเพราะนั้นก็เลยได้หมอนเพิ่มมาหนึ่งใบโดยที่ไม่ได้ถามเพื่อนร่วมห้องตอนหลังอุยตายแล้วเราพลาดไปนะคะเราพลาดพลาดไป ก็เลยถามเขานะคะว่าเออต้องการหมอนข้างเพิ่มด้วยไหม เราก็ขอเพิ่มให้นะคะอันนี้ก็เป็นน้ำใจที่เราจะต้องเอ่อใส่ใจ แล้วก็ดูแลเพื่อนร่วมห้องนะคะนี่เป็นเรื่องของ ความสำคัญในสิ่งแรกเลยนะคะ ถัดไปค่ะอันที่สองค่ะเมื่อเราไปอยู่ร่วมห้องกับใครนั่นหมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในห้องนั้นต้องคนละครึ่งนะคะเป็นโครงการคนละครึ่งก็คือ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่วางสิ่งของนะคะก็จัดให้เป็นสัดส่วนนะคะเราวางบริเวณมุมนี้เพื่อนวางบริเวณอีกมุมหนึ่งเป็นต้นนะคะหรือโต๊ะเครื่องแป้งก็แบ่งนะคะฝั่งซ้ายเป็นของเราฝั่งขวาเป็นของเพื่อนให้ชัดเจนนะคะอยู่ในห้องน้ำก็เช่นกันนะคะ ไม่ใช่ว่ากวาดวางหมดเลยนะคะอันนี้ไม่น่ารักนะคะควรที่จะ แบ่งไปนะคะเราก็อยู่ฝั่งหนึ่งนะคะและให้เพื่อนอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ของใช้ นะคะน้ำเขาให้สองขวดก็คนละขวดแก้วน้ำให้สองใบก็คนละใบ สบู่ให้สองก้อนก็คนละก้อน หรือแชมพูหรือของใช้นะคะถ้าอะไรที่แบ่งกันได้ชัดๆก็อย่าไปก้าวก่ายของคนอื่นนะคะหรือใช้แชร์ร่วมกันนะคะเช่นสบู่มีที่เดียวนะคะก็อาจจะใช้ ร่วมกันไปนะคะก็คือแบ่งทุกอย่างรวมถึงค่าห้องด้วยอย่าลืมนะคะอย่าลืมเรื่องเรื่องค่าห้องอย่าทำเป็นเฉยๆอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะรีบแบ่งรีบจ่ายนะคะให้เรียบร้อยคนละครึ่งนะคะอันนี้ก็จะทำให้เรานั้นอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะอีกอันนึงก็คืออย่างเช่นไม้แขวนเสื้อนะคะในห้องในในห้องพักก็จะมีไม้แขวนเสื้ออยู่ก็แบ่งค่ะนะคะ สมมุติมันมีสี่ มีสี่อันนะคะก็คนละสองเขาจะใช้หรือไม่ใช้ไม่ต้องไปไปไปถามหรือไปยุ่งนะคะก็เราก็ใช้สองอันนะคะเกิดเขาอยากจะใช้ขึ้นมาเขาก็จะได้ใช้นะคะเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องต้องคนละครึ่งนะนี่คือข้อที่สอง ข้อที่สามก็เป็นข้อที่ไม่ สำคัญมีความสำคัญไม่ย่อหย่อนไปกว่าสองข้อแรกเลยนะคะก็คือการที่เราอยู่ร่วมกันนั้นเราต้องไม่สร้างความรำคาญไม่สร้างความอึดอัดให้กับเพื่อนร่วมห้องนะคะยกตัวอย่างเช่นการรักษาความสะอาดนะการรักษาความสะอาดบางคนก็จะทำอะไรเกลื่อนไปหมดนะคะถึงจะเป็นบริเวณของตัวเองแต่เกลื่อนไปหมดอันนี้ก็ไม่สวยนะคะเสียทัศนียภาพนะคะเสียสายตาหรือห้องน้ำนะคะก็พอเข้าไปก่อน ก็ทำให้พื้นเปียกปอนไปหมดเลยแบบนี้ไม่น่ารักนะคะทำให้เพื่อนร่วมห้องนั้นรู้สึก มันมันมันไม่ค่อยสบายใจอะนะคะมันอึดอัดไม่สบายใจ เมื่อเราใช้ห้องน้ำเสร็จนะคะขอให้น้องทุกคนนะคะ เอาผ้าขนหนูที่มีหรือทิชชู่ก็ได้นะคะเช็ดบริเวณอ่างอ่างน้ำนะคะอ่างอ่างอ่างแปรงฟันนะคะอ่างล้างมือเนี่ยให้สะอาดนะคะให้แห้งๆคนที่เขามาใช้ต่อเขาก็จะได้รู้สึกสบายไม่รังเกียจ รวมถึงบริเวณอาบน้ำด้วยนะคะ เขามีบริเวณให้อาบน้ำก็อาบบริเวณนั้นให้มันเปียกบริเวณนั้นไม่ใช่ให้เปียกไปทั่วห้องอย่างนี้ก็ไม่ดีนะคะเราอยู่ร่วมห้องกับคนอื่นเราต้องรู้จักเกรงใจค่ะนะคะถ้าเป็นห้องนอนของเราคนเดียวห้องน้ำของเราคนเดียวอันนั้นก็น้องๆตามสบายนะคะ หรือว่าโทรศัพท์ค่ะโทรศัพท์โทรคุยเสียงดังหรือเปิดโทรศัพท์มือถือเล่นเสียงดังเลยนะคะดูนู่นดูนี่เสียงดังอันนี้ก็ไม่ดีนะคะเพื่อนก็จะรำคาญหรือว่าบอกว่าอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปธุระหน่อยอาจจะกลับมืดกลับดึกหน่อย ก็อย่าดึกนักนะคะเพราะว่าเพื่อนที่อยู่ในห้องนั้นเขาต้องมารอเปิดประตูให้เรานะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าดึกนะคะอันนี้ก็ต้องเกรงใจกันหรือบางคนนั้นซ้ำร้ายกว่านั้นพาคนอื่นเข้ามาในห้องอันนี้ก็ไม่ดีนะคะถ้าจะต้องไปพบเพื่อนหรือพาเพื่อนเข้ามาก็คุยกันที่ล็อบบี้ไม่ต้องพาขึ้นมาบนห้องนอนนะคะเพราะว่า ห้องนอนนั้นเป็นห้องนอนที่นอนร่วมกันใช้ร่วมกันนะคะอย่าพาคนขึ้นมาเพราะว่า มันก็จะเห็นข้าวของสิ่งของอะไรบางอย่างก็ไม่ไม่น่าจะเปิดเผยให้กับคนภายนอกนะคะ หรือว่าการนำอาหารหรือสิ่งของที่มีกลิ่นแรงเข้าไปในห้องอันนี้ก็ต้องเกรงใจเพื่อนนะคะไม่ใช่ทุกคนจะชอบกลิ่นเดียวกับเรานะคะกลิ่นอาหารบางอย่างทุเรียนหรือส้มตำหรืออะไรบางอย่างเนี่ยมันก็จะอบไปในห้องนะคะยกเว้นทั้งสองคนตกลงกันอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่าไปยุ่มย่ามก้าวก่ายสิ่งของของเพื่อนนะคะไปแง้มดูไปเปิดดูไปนู่นไปนี่อย่าทำนะคะสนใจเฉพาะสิ่งของของเราก็พอนะคะแล้วก็ของของเราเองก็เก็บให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อยนะคะไม่ใช่ว่าเปิดอ้าซ่าหรือวางซะเกลื่อนเลยนะคะ ที่สำคัญรักษาความสะอาดภายในห้องด้วย พี่เคยไปกับนอนพักโรงแรมกับพี่คนหนึ่งนะคะก็จะทิ้งชิชชู่นะคะเกลื่อนไปหมดเลยนะคะทำนู่นทำนี่เลอะเทอะไปหมดอันนี้ก็ไม่น่ารักนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่อยากถูกรังเกียจนะคะบางทีมีคนถามว่าอ้าวใครจะนอนคู่กับใครเอ๊ะทำไมไม่มีใครเลือกนอนกับเราอาจจะเป็นเพราะเราไม่ทำสามเรื่องนี้หรือเปล่านะคะก็ใช้หลักของความเกรงใจค่ะเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ แบ่งปันนะคะ คราวต่อไปคนเขาก็อยากเต็มใจที่จะนอนพักกับเราสวัสดีค่ะ